กับ หัวหน้าทีมชุดใหญ่ผู้อยู่เบื้องหลังผู้สรรสร้างศิลปินชุดนี้และศิลปินอีกหลายๆท่านครับที่ภายใต้ของผู้บริหาร ค่ายเพลง สุดชิคบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ขอโทษพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อ บ่ได้ไป ถ่ายหน้าเวทีคนหลายเข้าบ่ถึง ตอนนี้อยู่ริมเวที
เพราะคุณผู
ตอนนี้ก็เปิดตัวน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ
้ฟัง
โตเกียวมิวสิค
เท่านั้นยิ่งใหญ่
ไปเบิ่งกันเด้อค่ะ เบิ่งคลิปให้จบคลิปเด้อค่ะ
ช่วยเป็นแรงใจ
ไปเบิ่งความน่ารักของน้องบิ๊กค่ะ
ให้ ผมดังมา ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับอายอุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายบังเวง เมื่อแฟนเพลงหายกำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที ปราณี หลั่งไหล ผมขอฝากนางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอาไว้โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่คู่ แฟนเพลงไม่เคยคิดหวั เก่งหรือดังกว่าใคร เพราะคุณผู้ ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ พึ่งภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวาไม่ ลืมแฟนเพลง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิคสวัสดีครับ ขออย่าง ขออย่างครับ ขอ ขอเงินแน่ ขอเงินแน่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ มามือนี้ยินดีโกเก่าครับพี่น้องหนึ่งปีผ่านไปหนึ่งฤดูกาลผ่านไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องมือนี้ถือว่าเป็นมือสันวันดีครับพี่น้องมือเปิดฤดูกาลกับมาตุ่มมาห้อมมือปิดฤดูกาลกับมาตุ่มมาห้อมคือเก่าคือเดิมแต่ว่าตอนนี้เลี้ยวไปก๋วยเตี๋ยวแซ่บเป็นตาแซ่บแห้งหอมห่วยๆอยู่นะครับผมขออนุญาตรับ น้ำใจจากพี่น้องจักหน่อยเด้อบ่หวัดผู้ใดอย่าว่ากันมือนี้บริมาตาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับพี่น้องมาเบิร์ดข่ายครับทั้งสาวหน่อยวงหนึ่งสาวหน่อยวงสองทั้งเปิดทั้งปิดกามาร่วมแสดงความยินดีด้วยครับพี่น้องวันนี้ขอแสดงความยินดีกับบอสโจด้วยนะครับผมกับหนึ่งปีที่สร้างสรรค์ผลงานความสนุกสนานว่าจะเป็นผลงานโชว์ผลงานก่อนล่ำผลงานการแสดงต่างๆทั้งเบื้องหลังและเบื้องหน้านะครับผมบ่แม่นแค่บอสจั่วครับพี่น้องทั้งทีมงานแดนเซอร์นักร้องหมอหลองหมอลำอาจารย์นักดนตรีอาจารย์ค่อนว้อยนะครับผมล้วนแล้วแต่ทุกท่านนะครับผม ร่วมสร้างผลงานหนึ่งปีนะครับผมเต็มเต็มหรือหนึ่งฤดูกาลตามภาษาบ้านเราหน้าเวทีอยากม่วนละบ่น้อนี่น้อ เออจังหน่อยน่าจะได้ขยายสังกะสีครับพี่น้องมือนี้ผู้บ้านฟินแลนด์มาบอกเลยว่าจ้างฝนกับบอกล้าตกนะครับผมมันบอกล้าตกอยู่แล้วล่ะอืม ยังก็พ่อ ให้สิบบาท ที่เหลือจงไปให้หยังโอ้ยซื้อเบียร์กินพะนะ ภาพฝากภาพยนตร์นะครับผมภาพยนตร์คายอ้อทางเขาแม้เขาลงเฟซเขามาเขายานผีหลอกพะนะผู้บ้านฟินแลนด์นี่ก็เป็นหนึ่งในนักแสดงของภาพยนตร์คายอ้อครับพี่น้อง จะฉายวันที่เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ สิบเจ็ดสิไปเบิ้งบ่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ใช่ไหมฮะ ไปเบิ้งบ่เนี่ย ซื้อบัตรผู้ละจักไป ผู้เดียวนางแม้นสามหมองโลยไม่อยากอุดหนุนบอสตู่ คอยบอกได้ว่าหนังเรื่องนี้คอยเล่นในเรื่องนี้ผู้เจ้าบ่เคยเห็นบทบาทคอยแสดงแบบนี้แน่นอนเป็นบทบาทครั้งแรกที่แสดงคิดว่าน่าจะโดนอกโดนใจใครหลายๆคนนะครับผมอ้าวซาเลี้ยวไปหาเร็วนะครับผมแดนเซอร์พออยากเต้นแล้วไปครับอาจารย์นักดนตรี เข้ากับสุดพอดีเลย กุหลาบแดง หรือว่าเขียว กำลังอา กำลังบานที่อายโซ มอบให้แม่ชมยง ยงหยัง แม่ยงตายแล้ว พี่ขอฝากให้เจ้า พี่ขอตอกดากเจ้า เมื่อบัดยามไก่ เปิดอาลัยให้นางหวน ให้ส่งคืนอย่ารอสา จัว ขอบคุณเด้อ ระวังลมเด้อคุณพี่ มามามา สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบเด็เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอและไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงฉันมอบเด็กคุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบ หัวอะไรเบาๆ เมื่อยามคุณเศร้ามันคงค่อนคลา ใกล้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์จำนางเธอใช้คงถึงสมัยละมาให้สู่อยากคิดบางครั้งละเอานางด้วยกันเคยหวังลงกันมาทำพิธีรักนางจำได้เหลือมาลืมลงนอสาธุเด้อคุณพ่อของผมแห่งไทยหัวใจจะบอกให้นางกุหลาบสีแดงมาระบาเลนไทยโย่สองปีละของพี่สบาย รวมปีละของพี่สบายทุกเป็นกระต่ายละไม้แม่ก็ยอมสองละก็ได้เฮ็ดที่นอนก็ได้เฮ็ดที่นอนจองรักคนไทย ตายักอาทนะ กตายักปาทนะใครจะกล้าจะหลงรถคือ และขอสู้ต่อไป แม้มันจะไม่เป็นสิ่งอำลา กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงบาน พอได้ขอชาเจ้าจงคืนมา คืนมาบ้านคืนช้างเก่าๆคืนมาแม้แต่เจ้าจะคืนเหี่ยวจะรอให้คือพอละคนส่งเด้อนางให้คือพอละคนส่งเด้อนางหันพระบาทของฉันให้สู่คืนเด้อน้อง ให้สู่คืน เด้อนางน้อง